สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับมื้อนี้ ก็อาจจะ มาพ้อกันช้าแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าบ่ค่อยสบาย ครับ ไป ฉีดวัคซีนมาก็ลุกบ่ได้ครับ ไข้ขึ้น ก็ มาช้าก็ยังก็ไคกว่าบ่มาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง ทบทวนของหวยฮานอยวันที่ 21 ก่อนเนาะครับเนาะ ว่า มันเข้าหรือบ่เข้าเนาะครับ ครับสำหรับ หวยฮานอยวันที่ 21 เราก็มาเริ่มต้นกันที่ฮานอยพิเศษเลยแล้วกันเนาะ ฮานอยพิเศษผม หวยออก 35 25 99 เนาะครับ ตรงนี้ก็บ่เข้านะครับเนาะบ่เข้า แล้วก็หวยฮานอยปกติ หวยที่ออกครับ 9157 กับ 94 เนาะครับเนาะ 9157 กับ 94 ตัวนี้ก็บ่เข้านะครับก็มีใกล้เคียงที่สุดก็คือกลับหัวกันเนี่ยครับ 64 46 เนาะ 9157 เนาะ แล้วก็ไปต่อกันที่ หวยฮานอย VIP เนาะครับ ฮานอย VIP หวยที่ออกก็คือ 9486 นะครับกับ 78 นะครับ ตัวนี้ก็บ่เข้าเนาะครับเนาะบ่เข้ามื้อนี้ก็พลาดไปหมดเลยเนาะครับเนาะ ใกล้ที่สุดก็คือ 96 เนาะ พลาดไปหมดเลย ก็บ่เป็นหยังครับ เฮาก็ สู้กันไปเนาะครับเนาะ บางทีมื้อนี้ผมอาจจะไปเร็วแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าผมบ่ค่อยสบายเนาะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งวันที่ 22 กันเลยครับ 22 สิงหา 2564 เนาะครับเนาะ ครับสำหรับ วันที่ 22 นะครับผมก็ได้คิดออกมาเรียบร้อยนะครับเนาะเดี๋ยว ผมก็สิไปแบบเร็วๆเลย เริ่มกันที่หวย ฮานอย VIP เอ้ยฮานอยพิเศษเนาะครับเนาะ ก็ เริ่มที่ชุด3โตนะครับเนาะ 6 7 8 6 7 7 นะครับ แล้วก็ 28 แล้วก็ 78 เนาะ แล้วก็ ต่อไปก็ เป็น ปกตินะครับเนาะฮานอยปกติ 691 กับ 661 นะครับเนาะ 691 661 นะครับ 61 91 นะครับ ต่อไปก็เป็น VIP นะครับ VIP 640 กับ 440 640 ครับ 440 ครับ แล้วก็ 64 แล้วก็ 44 นะครับ แล้วก็ผม ก็จะมีตัวเลขอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุด ที่ว่าผมลองเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่เนาะ เพราะว่าผมผ่านมาหลายมื้อมันก็เริ่มบ่มั่นใจแล้วเนาะ ก็ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ลองเบิ่งตัวเลขชุดนี้ ว่ามันจะตรงบ่ พอผ่านมาหลายมื้อละ มันบ่เข้าหลายมื้อแล้วเนาะ 9937 นะครับ กับ 736 736 เนาะ แล้วก็ 210 นะครับ ตัวเลขชุดนี้มันเป็นที่ว่าผม ลองคิดเบิ่งเนาะครับ ลองคิดเบิ่ง คิดย้อนหลังกลับไปมันก็เข้าอยู่เนาะครับ ผมก็เลยลองเขียนมาเป็นทางเลือกให้ ลางเทื่อผู้ใดเพิ่นอยากซื้อเนาะ อยากซื้อ ครับ <coughs> สำหรับมื้อนี้ผมอาจจะเว้าบ่คล่องบ่หยังปานใดเนาะ เพราะว่าบ่ค่อยสบายเนาะ แล้วก็ สำหรับแนวทางหวยฮานอยมื้อนี้ก็ ผมคือสิ มีแค่นี้แหละครับผม แล้ว สุดท้ายนี้ก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องหมานๆกันทุกคนนะครับเด้อ แล้วก็ มีแต่ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม